ป้าดีบ่
แกเบิ้ง
มันแถมความมีกันนี้
โอ้ย
คือตื่นเต้น
ผู้หญิงก็บอกว่า
เอาขึ้นหนังกัน
เดี๋ยวดู
โอ้ย
มีซีก็รู้รู้นะ
ขอบคุณครั
เอ๊
บ
พ่อรู้ไหมว่าเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่ฮะ
ทองสามบาท
ป้า สามบาทคนนี้
น้องน้ำตาลบอกว่า คือมูลค่าทองสามบาทถามว่าแพงไหมแพงนะคะแสนกว่าบาทแต่น้องให้เพราะว่าถ้าไม่มีพี่บิ๊กก็ไม่มีน้องน้ำตาลในวันนี้น้องน้ำตาลเต็มใจให้พี่บิ๊กค่ะ
ใส่เลยใส่เลย
ไปเลยดิ
เพราะว่ามาอยู่ในจุดนี้ได้มีแฟนคลับได้มี เอฟ ซี ที่รักน้องและก็น้องได้มายืนบนเวทีแสงทองฟินแลนด์จากเด็กคนหนึ่งที่ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยในการร้องเพลง แม้กระทั่งตอนนี้ เรื่องเต้นก็ยังไม่เก่งแต่น้องก็ยังมีความพยายามที่จะสร้างสรรค์ต่อไปพี่แพรวในฐานะพี่สะใภ้ก็จะพยายาม ผลักดันและพยายามสอนทุกอย่างอะไรมันดีนะลูกนะอะไรมันดีจื้อเอาจำเอา และอย่าลืมว่า เอฟ ซี ที่อยู่หน้าจอและอยู่หน้าเวทีตอนนี้ ถ้าเพิ่นก็หาเข้าเพิ่นก็บ่มาอยู่อยู่ตรงนี้และถ้าไม่รัก เอฟ ซี ไม่ซื้อหรอกบัตรหนึ่งร้อยบาทมาดูพวกเราใช่ไหมคะเชิญคุณให้ เอฟ ซี ทางบ้านด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะหลังจากที่พาน้องน้ำตาลไปซื้อเมื่อวานนะคะพี่น้อง
น้ำตาลนะครับผม
พาน้องน้ำตาลไปซื้อ
ตั้งใจ
ใส่เรางามค่ะวันนี้
ฮะฮะเออจะเอาลูกเขาจะไล่ก็หันเลย
ของรู้หลังว่าท่านของรู้หลังว่าท่าน
เออของหนูนี่เดี๋ยวลูกสิ่งที่ได้หนูนี่คือสิบเอ็ดนิ้วความสมัครหนูน่ะ สิ่งที่ได้จากพี่ก็คือความรักความเมตตาเอาใจใส่บ้างที่อาจจะเป็นคนพูดไม่เพราะแต่ว่าจริงใจนะครับผมบอกไว้แค่นี้นะฮะ
ของหนูก็มี
นี่
อ่าของนั่นแหละยังไม่บอก
ไม่บอกเนาะ
แถมมาหิวมาเลย
เอาเยอะนั่นแหละ
โอเคอ่ะจะให้ทีมงานของเราแซ่บทองฟินแลนด์
ขอบคุณพี่น้องทุกคน
ค่ะก่อนจะลงคุณพี่เดชชัยยืน
นี่ลงเวทีมาแล้วนะคะ น้องน้ำตาลเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกตื่นเต้นแค่ไหน
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าไม่เคยเสียเงินเยอะขนาดนี้เพราะว่าไม่เคยมีเงิน
อีหยังบัตร เอาเงินไปห้อยี่สิบบาทโอ้ของขวัญวันเกิด ของขวัญวันเกิดแก้วปลาน้ำตาลพี่น้อง ใบเจียวเขียวยี่สิบบาททวน เนี่ย เออ
เรามีพร้อมอยู่แล้ว
เออ
แต่อยากให้มีคือความสุขให้มีความสุขมากๆนะ
อ๋อ มาแล้ว อ่ามัน
ก็คือตื่นเต้นมากนะคะเพราะว่าโอ๊ย โลก คือคือที่แรกนะว่าสิเอาแทงแต่หมู่ว่าเจ้าพี่เอบอกว่าให้มือนี้มัน
บ่ได้ดอกฉันเป็นนางจอบวางแผนแล้วบ่จักเลย
ไม่ พอให้วันนี้ปุ๊บมันมันก็จริงนะที่เราที่ทุกคนได้เห็นพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วก็ได้พูดอะไรแบบในอะไรได้เสียงเสียงบอกเอียงสินะคะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีวันนี้ที่หนูมีเงินแล้วก็ให้พี่ชาย ถ้าไม่มีพี่ชายพาหนูมา ในจุดๆนี้ก็ไม่มี เอฟ ซี
เอาลูกสาว
อืม
เอา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สุขสันต์วันเกิดขอบคุณทุกคนที่อวยพรให้หนู แล้วก็ทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะคะบ๊ายบาย